มาอย่างสวย
เลิศค่ะ ที่สุด โอ้
เริ่มชนจนหมดแก้ว ต่อไปค่ะเฮฮาเอ็นจัง ต่อไป อ้าวหมดแก้วครับทุกคน มันอยู่ มันในท่านั่ง นั่ง แล้วก็นั่ง
อันนี้ก็คือสภาพคนที่แบบไม่รอดชีวิตนะคะ ผู้อ่อนแอผู้อ่อนแอ
แทบจะไม่ไหวกันเลย
แพ้ ไหวไหมลูก
ท้ายนะ
โอ้ยเสียงไหวแบบอ่อนแอมาก อันนี้คืออะไรอะมืออะ
bye bye กลับบ้าน
มือคืออะไรลูก
bye bye
เราก็มาส่งเขาถึงเตียงนอนแล้วนะคะ ตอนนี้ คนที่แข็งแกร่งที่สุด คืออย่างนี้นะคะวันนี้พ่ายแพ้ ใช่ค่ะมือกัน